งานเกษียณ คุณครูสิทธิโชค ปาโต ซีน 1 เทค 1
สวัสดีครับ ผมนายสิทธิโชคปาโต ครูชำนาญการ โรงเรียน บ้านควนจง ภูมิลำเนาเดิมอยู่เป็นชาวอำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลา ปัจจุบันได้ย้ายมาที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา วันนี้ครบอายุราชการ 60 ปี ซึ่งรับราชการมาก็ประมาณ 32 ปี กว่าจะมาถึงวันนี้ก็ แรกเริ่มเดิมทีก็บรรจุ ราชการ ที่โรงเรียนนิคมพัฒนาผัง 120 อำเภอควนกาหลงจังหวัดสตูล ประมาณ 17 ปี ก็ได้ย้ายไปอยู่โรงเรียนที่โรงเรียนอนุบาลพัทลุง ก็ประมาณ 6 ปี แล้วก็ได้ย้ายมาอยู่ที่โรงเรียนวัดพุเพาะ อำเภอป่าบอนจังหวัดพัทลุง ต่อมาก็ได้ย้ายมาอยู่ที่โรงเรียนวิเชียรชม อยู่ที่นั่นก็ประมาณ 2 ปี แล้วก็ได้ทำเรื่องย้ายมาอยู่ที่โรงเรียนบ้านควนจง ซึ่งเป็นปัจจุบันนี้ ก็ตั้งใจว่าจะมาเกษียณอายุราชการที่โรงเรียนนี้ ฝากถึงนักเรียนทุกคนนะครับ นักเรียนทุกคนเนี่ยครูรักนักเรียนเท่ากันหมด ไม่ว่านักเรียนจะเป็นอย่างไรนะครับ นักเรียนก็ย่อมจะเป็นลูกศิษย์ครูอยู่วันยังค่ำ ครูทำอะไรก็ได้ให้เกิดกับประโยชน์แก่นักเรียน นะครับ ต่อไปนี้ก็ให้นักเรียน เป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ เป็นศิษย์ที่ดีของคุณครูทุกคน แม้กระทั่งครูอายุเกษียณอายุราชการไปแล้วก็ตามนะครับ ขอให้รักคุณครูทุกคนเหมือนกับที่นักเรียนรักครู ฝากถึงคุณครู และน้องๆทุกคนนะครับ ครูได้มาอยู่ที่นี่ก็ประมาณ 7 ปีนะครับ ก็ทำงานร่วมกันมา ไม่ว่าจะทำงานอะไรก็เราก็ช่วยเหลือกัน เป็นห่วงนะครับ เป็นห่วงกันก็ ช่วยเหลือกันทำงานกันอย่างมีความสุข แล้วก็อยากให้คุณครูทำแบบนี้ตลอดไป ครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็ฝากถึงผอ.นะครับ ถ้าไม่มีผอ.ครูก็ไม่มีวันนี้ขึ้นมานะครับ จริงๆแล้วครูจะลาออกตั้งนานแล้ว ตั้งแต่4 ปีที่แล้วผอ.เคยไปที่บ้าน แล้วก็บอกผอ.บอกว่าเดี๋ยวก่อนพี่โชค อยู่ก่อนอยู่ก่อนแล้วมาอีก 2 ปีครูก็พูดดีคำนี้ผอ.ก็ฟังจนชินหูแล้ว แล้วครูก็บอกว่า ยิบ ผมจะลาออก แล้วช่วยเซ็นให้ผมด้วยอะไรเนี่ยปอก็บอกว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนจนกระทั่งถึงวันนี้นะครับด้วยความรักตัวเองมาถึงวันนี้ ก็อยู่มาจนถึงเกษียณก็มีความภูมิใจในตัวเองนะครับ ว่า มีวันนี้มาได้ สวัสดีครับ
60 ปีเวียนมาถึงนะคะ สู่วัยเกษียณนะคะ ขอให้คุณครูสิทธิโชคปาโตนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ มีความสุขในชีวิตหลังเกษียณนะคะ หวังว่าคงไม่ลืมลูกสาวคนนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับการเกษียณอายุราชการของคุณครูสิทธิโชคด้วยนะคะ แล้วก็ขอให้ชีวิตหลังการเกษียณอายุราชการของคุณครูสิทธิโชคมีแต่ความสุขความสงบ และขอขอบพระคุณนะคะที่เป็นตัวอย่างที่ดีให้แก่พวกเราเสมอมาค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอให้ครูโชคมีความสุขในชีวิตวัยเกษียณนะคะ อย่าลืมคิดถึงน้องๆ กลับมาเลี้ยงข้าวต้มน้องๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณครูสมคิดนะคะ ยินดีกับพี่โชคด้วยนะคะ ตลอดเวลาที่ร่วมงานกันมา พี่โชคเป็นพี่ชายที่ดีที่คอยแนะนำและคอยช่วยเหลือ งานต่างๆของน้องมากมาย พี่โชคเสียสละและก็มีความมุ่งมั่นในการทำงาน และเต็มที่กับงานที่ ได้รับมอบหมายไม่ว่าจะเป็นการสอนนักเรียนหรือว่าช่วยเหลือเพื่อนครู สุดท้ายก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายคุ้มครองพี่โชคนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ครูโชค ครูฝนนะคะ เรารู้จักกันมาตั้งแต่วิเชียรชม แต่ก็ไม่ได้สนิทอะไรมากมาย ครูอยู่ป.4 ฝนอยู่ป.5 เจอกันผ่านๆคุยทักทายกันเหมือนครูปกติ ก็ได้มาเจออีกรอบหนึ่งตอนที่ได้บรรจุที่บ้านควนจง ก็ประทับใจในหลาย ๆ เรื่องที่ครูโชคได้ช่วยงาน และได้คอยแนะนำต่างๆ มากมายทั้งเป็น พลังบวกให้กับที่นี่นะคะ ครูโชคเกษียณแล้ว อยากเกษียณตามค่ะ แต่อีกหลายปีกว่าจะจบก็คือหลังครูน้ำยังไงก็ขอให้ครูโชค ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ คุณพระคุ้มครอง ถ้าเบื่อเหงากลับมาสอนน้องๆได้นะคะ นักเรียนที่นี่คิดถึงค่ะ สวัสดีค่ะ
เนื่องในโอกาสเกษียณอายุราชการคุณครูสิทธิโชคปาโตนะคะ ก็ น้องแป้งนะคะก็ อยู่กับครูโชคมาประมาณรู้จักครูโชคมาประมาณ2 ปีนะคะ ที่เข้ามาเป็นคุณครูโรงเรียนบ้านควนจงนะคะ ก็ รู้สึกทั้ง เสียใจนะคะเพราะเนื่องจากคุณครูก็เกษียณอายุราชการนะก็ทำงานกับคุณครูมาก็มีความสุขนะคะคุณครูเป็น รุ่นพี่นะคะของการเป็นครูที่ มีตัวอย่างที่ดีในหลาย ๆ อย่างนะคะในการดูแลนักเรียนนะคะคุณสิทธิโชคก็จะเป็นคนหนึ่งที่มีความไม่ทอดทิ้งนักเรียนนะคะแล้วก็ ตรงต่อเวลานะคะก็ชื่นชมคุณครูก็ไม่มีอะไรมากนะคะก็ อยากจะฝากว่าก็คุณครูก็จะเกษียณอายุราชการแล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะถ้ามีโอกาสก็กลับมาเยี่ยมพวกเรานะคะคุณครูในโรงเรียนบ้านควนจงนะคะหรือถ้ามีงานมีอะไรก็บอกกล่าวกันได้นะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้คุณครูมีความสุขนะคะมีชีวิตเกษียณอายุราชการที่ มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะค่ะแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะครูเอียดค่ะ
ครูนาค่ะ
เราทั้งสองขอแสดงความยินดีกับพี่โชคนะคะ
ค่ะ
ที่เดินทางสู่ถนนสาย 61 อย่างสง่างามและภาคภูมิ เพราะว่าพี่โชคเนี่ยได้ขอลาออกหลายรอบมากค่ะ แต่ผอ.ไม่เซ็นให้นะคะครูเอียดก็อยากจะลาออกเหมือนกันแหละ อิจฉาลึกๆอยู่นะคะ ต่อไปก็คือชีวิตหลังเกษียณของพี่โชคเนี่ยจะได้สงบสุข พี่โชคจะได้ทำในสิ่งที่พี่โชครัก แล้วก็ วางแผนเอาไว้อย่างดีแล้วล่ะค่ะ ได้ไปช่วยคุณเมียที่บ้านนะคะ ขอบคุณสำหรับความเป็นแบบอย่างที่ดี ขอบคุณสำหรับเป็นพี่ใหญ่ใจดีที่ดูแลน้องๆนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พี่โชคนับถือ และหลวงปู่จิตจิตตวโรแห่งวัดควนจงนะคะ จงดลบันดาลประทานพรให้พี่โชคและครอบครัว ประสบแต่ความสุขกายสบายใจสุขภาพแข็งแรงนะคะ สุดท้ายนี้คุณนาก็ มีอะไรเล็กๆค่ะ
ค่ะสุดท้ายนี้ขอบคุณคุณโชคมากนะคะที่มอบของที่ระลึกให้แก่คุณครูที่โรงเรียนบ้านควนจงทุกๆคนค่ะขอบคุณอีกครั้งค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับมอสครับ ก็ ฝากถึงคุณครูโชคนะครับ ก็ ใช้เวลาอยู่ด้วยกันกับครูโชคมาก็ ประมาณ1 ปีนะครับ ก็ เรียกได้เต็มปากว่าครูโชคก็เหมือนพ่อคนหนึ่งนะครับ ก็ได้ใช้เวลาได้ พูดคุยกันในหลายๆเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องส่วนตัว คุยเล่นกัน เป็นช่วงเวลาที่ สนุกมากครับ รู้สึก ดีมาก ก็หลังจากครูโชคเกษียณไปก็คิดว่า น่าจะเหงา น่าจะ ใจหาย น่าดูเลยนะครับ แต่ก็ ยินดีนะครับ ยินดีกับคุณครูโชคด้วยนะครับ ในเส้นทาง ใหม่ เส้นทางเกษียณได้ไปใช้ชีวิตที่คุณครูโชค อยากใช้นะครับ ได้ใช้ชีวิตกับครอบครัว ได้อย่างเต็มที่ ก็ ขอให้คุณครูโชค สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ กลับมากินข้าวด้วยกันบ้างนะครับ ตอนเที่ยงคิดถึงกันก็แวะเวียนมาหาที่โรงเรียนบ้างนะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะก็ก่อนอื่นนะคะความรู้สึกที่เกี่ยวกับคุณครูสิทธิโชคนะคะ ระยะเวลา 6 ปีที่อยู่ด้วยกันนะคะก็มีความรู้สึกผูกพันนะคะแล้วก็ ก่อนที่จะมีมาถึงวันนี้นะคะเราทำสัญญาใจกันเอาไว้นะคะว่า เราจะไม่ไปไหนก่อนนะคะแล้วก็ด้วยเหตุการณ์ว่า จะรอส่งคุณครูสิทธิโชคให้ถึงฝั่งฝันนะคะก็เลยทำสัญญาใจกันเรามีประเด็นกันว่า จะเขียนย้ายนะคะแล้วก็คุณครูสิทธิโชคบอกถ้าผอ.เขียนย้ายผมก็ลาออกนะคะเราก็ตกลงกันว่าเอาแบบนี้นะคะถ้ากิ๊บไม่ได้ย้ายขอรอส่งจนเกษียณนะคะจนวันนั้นจนถึงวันนี้นะคะเราก็ เดินทางร่วมกันมาในอีก1ปีนะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณครูสิทธิโชคนะคะที่ร่วมอยู่กันมาจนถึงครบเวลาที่สัญญากันไว้นะคะแล้วก็ การทำงานก็ต้องมีกระทบกระทั่งกันบ้างนะคะก็อยากจะบอกพี่ว่า สิ่งที่ทำนะคะก็คือด้วยหน้าที่นะคะแล้วก็ ยังผูกพันยังห่วงพี่เสมอนะคะสุดท้ายนี้ ก็พี่เดินทางมาถึงเส้นชัยนะคะก็ต้องขออำนวยอวยพรให้พี่จงประสบความสำเร็จมีความสุขกับชีวิตครอบครัวไม่ต้องตื่นเช้ามาโรงเรียนในทุกๆวันนะคะแล้วก็ไม่ต้องเครียดกับเด็กนักเรียนว่าจะต้องทำยังไงต่อนะคะหลังจากวันที่30กันยานะคะพี่ก็จะมีความสุขมากขึ้นนะคะไม่ต้องมาทะเลาะกับเด็กนะคะแล้วก็ขอให้พี่มีความสุขตลอดไปค่ะขอบคุณค่ะ
ปฏิทินสิ้นกันยาคราฟ้าเปลี่ยน การเกษียณเวียนมาหน้าใจหาย วางปากกา อำลาสิทธิ์มิตรหญิงชาย ดังเรือจ้างวางพายไกลจากกัน
ปฏิทินสิ้นกันยาคราฟ้าเปลี่ยน การเกษียณเวียนมานาใจหาย วางปากกา อำลา สิทธิ์ มิตรหญิงชาย ดังเรือจ้างวางพายไกลจากกัน หลายสิบปีที่ตรากตำทำงานหนัก ส่งสิทธิ์รักไปยังฝั่งทางที่ฝัน ลาตำแหน่งใช่จะลา จรรยาบรรณ นิจนิรันดร์หัวใจฉัน นั้นเป็น ครู ลาตำแหน่งใช่จะลา จรรยาบรรณ นิจนิรันดร์หัวใจฉัน นั้นเป็น ครู